ช่อง YouTube P&P Channel สหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมและการบริการครบวงจรภาคใต้ สหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมดังกล่าวนี้เป็นของภาคใต้ตั้งอยู่เมืองปากเซแขวงจำปาสัก สหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมดังกล่าวเพิ่นได้ขายกาแฟเพิ่นเฮ็ดร้านกาแฟชื่อว่าร้านกาแฟ CC หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง coffee ปากซองร้านกาแฟหรือร้านเฟหรือคาเฟ่พะนะฝรั่งเบาเพิ่นตั้งอยู่เมืองปากซองแขวงจำปาสัก ในร้านกาแฟนอกจากขายกาแฟแล้วเพิ่นก็ขายผลไม้รากไม้ที่ชาวกสิกรรมเพิ่นเฮ็ดได้หาได้ผลิตได้ตามฤดูกาลเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายอีกช่องทางหนึ่งเป็นแหล่งวางขายสินค้าของชาวกสิกรรมอีกบ่อนหนึ่งอีกแหล่งหนึ่งอีกหม่องหนึ่งนอกจากอยู่ในตลาดแล้วทานมาบ่อนนี้ท่านก็สิเห็นสินค้าของชาวกสิกรรมทางภาคใต้นะครับของเมืองจำแขวงจำปาสักแต่ว่าเพิ่นทำงานเพิ่นอยู่ปากเซแต่เพิ่นมีร้านเฟอยู่ปากซองฟังแล้วกะสลับซับซ้อนซะเหลือเกินข้าพเจ้าเดินทางมาบ่อนนี้มากินเฟมาเบิงมาชมมาซิมมาสัมผัสบรรยากาศกะหลายครั้งแต่ครั้งนี้มาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นด้านหลังเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงคือมีห้องน้ำเพิ่มด้านหลังเนาะแต่เก่าเพิ่นก็มีห้องน้ำอยู่ด้านในอาคารบัดนี้เพิ่นต่อเติมห้องน้ำออกมาด้านหลังเพิ่นใช้ไม้ไผ่ต้นใหญ่ๆมาเฮ็ดกำแพงว่าต่อเฮ็ดเป็นผนังของห้องน้ำดูแล้วก็น่ารักไปเก๋ไปอีกแบบหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าของเพิ่นนั่นเพิ่นได้มีถ้วยกาแฟใหญ่ๆนะครับเป็นแก้วกาแฟมีหูใหญ่ๆฐานของแก้วของถ้วยกาแฟนั่นเพิ่นก็ตั้งด้วยขีปนาวุธที่ติดอยู่นำเครื่องบินนะครับที่ใช้ถล่มกันใช้ยิงกันนะครับเป็นอาวุธในสงครามสมัยสงครามอินโดจีนลูกระเบิดลูกปืนลูกขีปนาวุธต่างๆหน้าๆนั่นเพิ่นได้ลงทุนนะครับไปเอาไปลากมาจากป่าเพิ่นแม้กระทั่งเครื่องของเครื่องบินนั่นเป็นเครื่องโรลส์รอยซ์เพิ่นก็ลงทุนไปเอามาไปขนมานะครับเสียค่าขนส่งมาจากป่าจากเขาจากพื้นที่กสิกรรมพื้นที่เพาะปลูกของชาวกสิกรรมอยู่ในเขตภาคใต้อัตตปือเซกองจำปาสักและก็สารวันละแวกใกล้ๆบ่อนนี้ เนื่องจากว่าอายุอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในสมัยสงครามอินโดจีนนั่นมันอยู่ในเขตพื้นที่การทำกสิกรรมของชาวบ้านนะของคนท้องถิ่นเพิ่นเพิ่นก็ได้ไปเก็บออกมาให้อ่าเก็บออกมาแล้วก็บ่รู้ว่าจะเอาไปไสก็เอามาประดับร้านแฟนี่ละร้านกาแฟนี่ละหรือร้านนั้น coffee หรือคาเฟ่นี่บ่อนนี่ละอันเพิ่นที่นำมานั่นเอ่อมันก็ได้ด้านได้เสียได้หยุดการทำงานเป็นสนอกสนิมไปเบิดแล้วล่ะบ่มันบ่พร้อมที่สิระเบิดบ่พร้อมที่ทำงานดอกมีแต่ซากมีแต่โครงมันอันเห็นอยู่บักหลายๆเต็มอยู่ห้านเพิ่นน่ะคือระเบิดบอมบี้เนาะบอมบี้ที่มันอยู่ในเอ่อแม่ของมันนะครับเพราะแม่ของมันอ่าตกออกจากเครื่องบินมาแม่ของมันก็จะแตกออกพอแตกออกลูกของมันก็กระจายลงพื้นแหละครับกระจายลงพื้นกันระเบิดไปทั่วบริเวณกว้างๆนะครับตามผนังที่ท่านเห็นนั่นก็คือร่องรอยนะครับโรงไฟฟ้าเก่าเมืองปากซองนะครับโดนถล่มโดนถล่มด้วยอาวุธนานาชนิดสมัยสงครามอินโดจีนนั่นเองไผมีโอกาสเดินทางมาเมืองปากซองแขวงจำปาสักกะเชิญนะครับมาเบิงมาแย่งมามีแห้งนำกันมาซิมกาแฟเพิ่นว่านะครับของสหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมและการบริการครบวงจรภาคใต้นะครับเป็นของแขวงว่าท่านถามเพิ่นแล้วของแขวงแขวงจำปาสักนี่คือการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นครั้งล่าสุดที่ไปนะครับสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดินทางมาบ่อนนี่มีถ้วยกาแฟอันบักใหญ่โดดเด่นตั้งอยู่ด้านหน้านะครับเคียงคู่กับอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องบินคือคนท้องถิ่นเอิ้นว่าจักรของยนต์ว่าซั่นจักรของยนต์หมายถึงเครื่องของเครื่องบินนั่นเองก้อนหินที่เห็นโคโลอยู่ด้านหน้านั่นก็คือหินบาซอเนาะหินบาซอนี่ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นหินที่เกิดจากธารลาวานะครับธารลาวาที่เย็นโตลงพอเย็นโตลงมันก็กลายเป็นหินแข็งโตก็กลายเป็นหินนะครับหินที่ได้ก็คือหินบาซอนะครับเกิดจากธารลาวาของภูเขาไฟระเบิดในหลายร้อยล้านปีที่แล้วในดินแดนโบลเวนบอนนี่มีอุบัติภัยภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนั่นสองครั้งสองคราแต่ละครั้งแต่ละครานั่นกะวันเวลาห่างกันหลายล้านปีอันดับแรกหรืออันดับตำอิดตามภาษาท้องถิ่นนั่นได้เกิดลูกอุกกาบาตพุ่งชนบริเวณดินแดนบริเวณบอนนี่อีกหลายร้อยล้านปีต่อมาเกิดการปะทุของภูเขาไฟเกิดหลั่งไหลของธารลาวาไหลไปทั่วดินแดนบริเวณทั้งภาคใต้สี่แขวงของลาวบ่นี้จนเกิดประติมากรรมทางธรณีวิทยาอยู่หลายหม่องหลายบอนบ่ว่าจะเป็นน้ำตกตาดต่างๆอาทิเช่นตาดฟ้านตาดผาสวมตาดเลาะตาดหั่งและกะตาดแซ่พระแซ่บองไลเป็นต้น หลายท่านหลายคนบ่เคยเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมมันเถอะเอ่อข้าพเจ้าก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับร้าน ซี ซี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งฮ้านเฟฮ้านนี้หลายคลิปหลายอันหลายเทื่อแล้วอ่าอันคือหกแท้ว่าซั่นมันแซ่บอยู่บ่กาแฟฮ้านเพิ่นมันบ่เกี่ยวกับหกครับข้างในมันละแปลนกาแฟเพิ่นละแซ่บนะครับด้านนอกด้านนอกเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันเข้ากับบรรยากาศเฮ็ดหกๆแนวนี้ล่ะเจ้าของร้านเพิ่นก็บ่แม่นคนขี้คร้านแต่อย่างใดดอกครับแต่ว่าเพิ่นนี่ต้องการที่เฮ็ดให้ร้านเพิ่นมีบรรยากาศแบบนี้เองนะครับบ่แม่นเพิ่นขี้คร้านถางป่าเด้บ่แม่นเพิ่นขี้คร้านกวาดเรือนเด้เพิ่นเจตนาเพิ่นตั้งใจนะครับให้มันเป็นบรรยากาศนี้ร้านของเพิ่นมาจำปาสักก็มานะครับเดินทางมาอีกบ่ไกลนะครับจากเมืองปากเซมาเมืองปากซองนั้นระยะทางห้าสิบหลักหรือห้าสิบกิโลเท่านั้นเองทางลาดยางจากด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรเข้ามาเลยทีเดียวถึงเมืองปากซองมีปั๊มน้ำมันปตทของไทยตามสายทางยังเมืองต่างๆปตทเมืองปากเซปตทเมืองบาเจียงเจริญสุขปตทเมืองปากซองแม้กระทั่งท่านเดินทางไปถึงแขวงอัตตปือก็ยังมีปั๊มปตทคันแม่นขับรถเขามาเองนำรถเขามาก็เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับถนนหนทางก็โอเคนะครับบ่มายากบ่มาลำบากคือสมัยก่อนแล้วขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี
Let's go.
Freedom. Freedom.